เอาไว้กันก่อน
ฮะ
เอาไว้ สวัสดีจ้าพี่น้องสบายด
สวัสดีครับ
ี
สวัสดีครับ
ตอนนี้ยังอยู่มุกดาหารเลยจ้ะทุกคน
อืม
อยู่มุกดาหารกำลังสิ <coughs> กลับบุรีรัมย์พี่น้องสลีมขามมาเมื่อวานนี้กลับมาพักอยู่บุพักอยู่
อืม
มุกดาหารเลยจ้ะ เรากำลังสิเดินทางพี่ทำกำลัง ตุนเสบียงอยู่พี่น้อง
ก็คือระหว่างทางน่ะเพิ่นสิจุนจุบจุนจิบของเพิ่นไปได้นะ แต่ว่าคนขับก็
ไปกินขนมค่ะนี่
อืม คนขับก็ต้องตั้งใจขับเนาะ ก็เลยจัดเต็มก่อน หมูปิ้ง หมูหวาน
อืม เราเดินทางจะสาวเท่ากับสิไปหอดผุนประมาณ บ่ายสองบ่ายสามนะแม่นเนาะ
อืม
เราเพิ่งเขาบอกคุณก่อน
ระยะทางพอกันกับพี่ทำกลับบ้านจากกรุงเทพมาหาแม่ยายเหรียญเลยแต่ก่อนนะ
อืม
ก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ละ สามร้อยห้าสิบ
อืม
สามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้แล้วทุกคน ไปกินหน่อยให้พี่ทำกินแล้วก็ออกเดินทางเลยจ้า
โอเค
ให้พูดด้วยไปทำ
หืม
ให้พูดด้วย
อืม
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปนะจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ดงบางอีนะ
ดงบางอีแบบนั้น
บางอี
อ้าวพี่ทำมาจากเฮ็ดถนน
ที่
ไม่เพลงเนาะ
ปีชาปัดไพ่เพิ่นแต่งไว้ในเพลงของเบียร์พร้อมพงษ์นะ
อืม
เงาะเกี่ยวสาวนะ ทุกคนมันมีคำว่าดงบางอีนะ ดงบางอี ก็น่าสิเป็นหม้องนี้ละมั้ง
สามร้อยห้าสิบโลพุ่นน่ะพี่น้องจากมุกดาหารไปบ้านพี่ทำ
ตอนนี้หน้าจออาจสิไล่ๆเนี่ยเดี๋ยวทุกคนมันลืมเริ่มเช็คน้ำฉีดกระจกเดี๋ยวจอดปั๊มหน้าก่อนเติมน้ำมันฉีดแล้วน้ำออกน้อยนึง
มันก็เลยลายซ้ำพี่น้องเฮาก็มาทางบ้านกุดแห่เนาะเลี้ยวขวาเข้ามาแล้ว
อืม
กุดแห่ยโสธรทุกคน
อืม
มันไปทางกาฬสินธุ์ก็ได้พี่น้อง
อืมแต่ว่าแต่ว่าถ้าเฮาไอ้นี่เฮาเปิด
แต่ว่าทาง ทางนี้
Google Map แล้วไอ้ระบุต้นทางปลายทางมันสิแนะนำมาทางนี้เพราะมันใกล้ที่สุดคือทางนี้
อืม ทางนี้ใกล้เด้อจ้ะทุกคน
อืมมันมันระยะทางสั้นที่สุด
ทางนี้ใกล้กว่าเลย
มันก็เลยมานี่แหละ มาก่อนถึงเรื่องนกท่าบ้านกุดแฮมันก็สิให้เลี้ยวขวาเข้ามาพุ่นละทะลุไปกุดชุ่มทรายมูลเขาเลี่ยงเมืองยโสแล้วก็เลยไปทางพุ่นละมันสิแนะนำมาทางนี้เดี๋ยวคนเพิ่นอาจสิบอกว่าเอ๊ะคือมาทางนี้จังซี่นะก็คือมันเป็นทางที่
ใกล้
Google Map มันคำนวณแล้วว่าใช้เวลาน้อยที่สุด
ถ้าว่าอยากไปทางกาฬสินธุ์ก็ได้พี่น้องก็สิตรงไปเลย
เออแต่ว่าทางนั้นทางมันดีมันก็สิไกลกว่านี้หน่อยหนึ่งแต่ว่ามันขับสบาย
ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาฮอดยโสธรเด้อทุกคนเออเลิงนกทาเด้อพี่น้องเมื่อก่อนสิมีนกกระทาใหญ่นี่แต่ว่าเขาเจ้าย้ายไปสนทางนั้นเลยเนาะพี่น้องที่เรามาทางนี้นะพี่น้องมาทางกุดซุ่มมาทางเลิงนะพี่น้องเพราะว่า Google Map นะแนะนำมาทางนี้เนาะระยะทางมันสิไกลกว่านะหรือว่าบางคนอยากไปทางกาฬสินธุ์เนาะมุกดาหารสิว่าเส้นเขาขาดไปกาฬสินธุ์ก็ได้ทุกคนแต่ว่าทางนั้นมันก็สิไกลกว่านะทุกคนแต่ก็ไกลกว่าบ่หลายแหละแต่ว่าทางนั้นทางมันสิสะดวกสบายเนาะทางนั้นทำเป็นทางซื่อเลยนะทุกคนแต่ว่าทางนี้มามันก็สิคดๆเลี้ยวๆโง่ๆแหน่เนาะเพราะว่าซิกแซกหั้นนะแต่ว่าก็โอเคอยู่นะทุกคนเพราะว่าแนะอัน Google Map แนะนำมาทางนี้หั้นนะมันก็สิฮอดไวกว่าจ้ะทุกคนเรากำลังเดินทางไปบุรีรัมย์เนาะพี่น้องบ้านวิธรรมอยู่อำเภอหนองหงส์เด้อจ้าทุกคนมีอยู่บ่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่แถวบุรีรัมย์นะคอมเมนต์บอกสาวดรีมเลยเด้อจ้าพี่น้องตอนนี้เราก็เลยยโสธรมาแล้ว
อืมเราเขตร้อยเอ็ดแล้ว
ตอนนี้ เข้าเขตร้อยเอ็ดหนทางดีๆทุกคนนะ
ตรงนี้ก็สิเป็นพนมไพรตรงนี้ทางหน้านี่ก็สิมีหนองฮีเฉียวมาหน่อยนึงแล้วเข้าสู่สุวรรณภูมิ
อืม แล้วก็จะเข้าสู่สุว วรรณภูมิ อันนี้ว่าทุ่งกุลาเหรอ
โซนทางนี้ก็น่าสิแม่นนะเบิ่งจากต้นไม้แล้ว แต่ว่าทางนี้บ่ทันบ่แม่นทุ่งกุลาจ๋านะทุ่งกุลาจ๋าสิอยู่
อืม
แบบคักๆเลยนะบ่มีต้นไม้แนวอื่นเลยสมัยก่อนแต่ว่าซุมื้อนี้ก็มีต้นยูคานี่แหละ ต้นวิกทางบ้านน้องนี่แหละ
ต้นวิกกกวิกกกวิก
ต้นต้นอื่นเกิดบ่ได้เลย
กกวิกกกวิก
เฮ็ดได้แต่ข้าวต้นอื่นนี่บ่เฮ็ดเฮ็ดแต่ต้นยูคา
แดดจ้าจ้าเลย
แต่ว่าโซนนี้ก็น่าจะเป็นก็น่าสิแม่นแหละโซนทุ่งกุลานั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นก็สิมาบอกเองหรอกว่าว่าโซนนี้แม่นบ่แต่ว่านี่ยังน่าจะยังอยู่ในเขตเราเพิ่งเลยไฟแดงตรงไปโนนอิหยังว่าโนนชัยศรีโนนศรีชัยโนนอิหยังบางอย่างนี่แหละนะ
อืม
ออกพนมไพร
สวัสดีมาสรุปสไลด์พี่น้อง แต่ว่าคนขับบ่ให้สรุปสไลด์เด้
<laughs>
คนขับเป็นท่านผู้ขับ
ครับ จะชินกับหนทาง
เอาไปเนาะบรรยากาศตอนนี้แดดแดดสวัสดีก็สิรับต่อ แล้วตอนนี้เราก็สิเลี้ยวซ้ายพี่น้อง ถ้าซื่อไปก็นครราชสีมาร้อยเอ็ดเนาะ เราก็เลี้ยวซ้าย เพราะว่าก่อนสิฮอดบุรีรัมย์ก็ฮอดจังหวัดสุรินทร์ก่อนเด้อจ้ะทุกคนเนาะ เราก็สิเลี้ยวซ้ายเข้าสุรินทร์ผ่านแถวอำเภอสตึกเนาะพี่น้อง ผ่านไปทางนั้นแล้วก็สิเข้าบุรีรัมย์ทางนี้เด้อจ้ะทุกคนเด้อ นี่เรากำลังเดินทาง มันก็สิมีบางช่วงเนาะพี่น้องที่ว่าคล้ายๆฝนสิตกเนาะ บางจังหวัดมาฮอดก็แดดออก ซึ่งว่าระยะทางจากด่านมุกดาหารไปบ้านพี่ทำก็ประมาณสามร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรนะทุกคน ถ้าจากบ้านสะดีมาก็ประมาณสามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราก็ใช้เวลาเดินทางก็สิประมาณ ถ้ารถส่วนตัวก็ประมาณหกชั่วโมง หกชั่วโมงกว่าๆเนาะ เพื่อเราแวะเข้าห้องน้ำ เพื่อแวะกินข้าวเนาะทุกคน ถ้าเราขับแบบบ่แวะอิหยังเลยก็สิประมาณห้าชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะจ้ะเนาะ เรานั่งตรงมาจากมุกดาหารเลย พี่น้องทุ่งกุลาร้องไห้ ทุ่งกุลา
สมัยนี้ที่เห็นต้นไม้นะก็คือต้นยูคาลิปตัส
อืม
สมัยก่อนมันบ่มีต้นไม้อีหลีโล่งคักอีหลีมันมีต้นยูตัสยูคาที่เขามาปลูกได้มันก็เลยต้นยูคาหลาย
อืม อืม
ต้นไม้อื่นก็ยัง
ทุ่งกุลา
แทบสิบ่มีต้นไม้อื่นอยู่นี่
อืม
รอมแรมรอมแรม
แนมสรุปลูกตานั่นเหรอ
อืมตรงที่เฮาอยู่เนี่ยตอนนี้ไอ้เนี่ยอยู่ในเขตสุรินทร์
อืม
ติดกันในทั้งบนจะเป็นตำบลทุ่งกุลาของอำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดฉะนั้นทุ่งกุลามันก็สิอยู่ละแวกนี่แหละ
อืม
คาบเกี่ยวอยู่หลายจังหวัดเติบ
น้องตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้า
เฮาข้าม
บุรีรัมย์เนาะ
ข้ามแม่น้ำมูลมาแล้วเข้าเขตบุรีรัมย์เต็มตัวตอนนี้อยู่อำเภอสตึก
อยู่อำเภอสตึกจ้ะพี่น้อง
ตึกตึกตึกเป็นภาษาเขมรแปลว่าน้ำสระตึกแปลว่าบ้านน้ำบ้านติดแม่น้ำพอทางการมา เขาบอกว่าสระตึกทางการก็อ๋อสตึกเออโอเคอำเภอสตึกนั่นน่ะ
โอ้ย
สระ
อยากนอน
ตึก
พี่น้องอยากนอนนั่งรถนะ ช้างอารีนาเลี้ยวซ้าย
วงเวียนช้าง วงเวียนรอหนึ่งวงเวียนรอหนึ่ง
ถ้ามาฮอดนี้แสดงว่ามาฮอดบุรีรัมย์เนาะ
อืม จะเป็นทางเลี่ยงเมืองบุรีรัมย์ ฟรึบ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  ใหญ่ใหญ่มา เราก็จะ
ป้าพี่น้อง เข้าเขตแถวลำปลายมาศแล้วตอนนี้ ฝนตกทุกคน
ตอนนี้เราขับอยู่ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าข้างหน้าทรงสีเม็ดหนากว่านี้ เห็นเขาพากันชะลอรถ รถใหญ่ก็ได้
ทางหน้าตกหนักเลย ฝนตกหนักพี่น้องระวังน้ำมาใส่ ว่าในขี่มาแต่บ้านยัง แดดมาสุดทางมาฮอดไกลสิฮอดบ้านแล้วฝนตกเนาะ ว่า มาแห้งค่ะ ล้างรถให้เจ้าแม่มา
<laughs> ก่อนที่ฟ้าก่อนทั้งหัวเขาแค่นี้แหละเห็นบ่ รถก่อนนี่ไปกับฟ้าแจ้งยางปางอยู่ข้างหน้า ก้อนนี้ก้อนเดียวเลยทั้งหัวเขาเนี่ย
โอ้ยทางหน้าก็มีเลยนะ
หรือ ตอนนี้เราอยู่บ้านสี่เหลี่ยมน้อย บ้านสี่เหลี่ยมน้อย ตำบลน่าจะเป็นแสลงพันธุ์ อำเภอลำปลายมาศ
มาทางนี้ผัดแจงแหน่หน่อยหนึ่ง
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดบ้านมิทามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อยู่อำเภอหนองหงส์พี่น้อง จังหวัดบุรีรัมย์เด้อจ้าทุกคนเด้อ เราก็สิลงไปเปิดประตูซะก่อนนะจ้า เราก็เดินทางมากับพี่น้องทั้งหลับทั้งอันตื่นเนาะสะดีมนะเวลาขึ้นรถแล้วก็สิมักหลับเนาะพี่น้องแต่ว่าคนนั่งมาก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าคนขับก็หลับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮากินข้าวแล้วเขาก็อยากนอนเลยนะพี่น้องแล้วคนขับรถก็จะก็สิ้นแล้วนะจ้า คลิปนี้ก็เดินทางมาก็ไกลเติบนะจ้าพี่น้องก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี